ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในรอบวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยานะจ๊ะ ลองมาดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นแรนดอมคลิปเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนงดดราม่านะคะ วันนี้ก็แค่อยากจะทำขึ้นมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โอเค โอ้ เงินเยอะนะ เธอ เธอเห็นเงินกันไหม <laughs> ฉันเห็นเงินนะ รอบนี้ทุกคนคือหมอนิ้งอัดคลิปตอนกลางคืนนะคะ มันก็คือด้วยแสงอะนะ อาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ ต่อ มาดูการ์ดประจำตัวของคนที่เกิดวันจันทร์ ถึงบอกว่าเธอเห็นเงินกันใช่ไหม เงินเยอะมากเลยนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ คิงถือเหรียญค่ะ สี่เหรียญค่ะ ซึ่ง เอ่อ เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นเงินที่เขาเรียกว่าได้มาจากการทำงาน ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนาะ เออ มันอาจจะเป็นเงินสะสมของคุณก็ได้นะที่คุณแบบทำงานมา หรือเป็นเงินจาก เอิ่ม สมมุติบางคนได้เงินเป็นรายแบบสามเดือน รายหกเดือน รายหนึ่งปี เช่น เช่นใคร เช่นเกษตรกร อ่า ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ อะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีเขาก็จะได้เงินมาทีแบบ เออ สามเดือนได้ครั้งหนึ่ง แบบเวลาที่แบบเก็บเกี่ยวพืชผลอะไรได้แล้ว ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ แต่ตรงเนี้ยมันน่า มันน่าสนใจเพราะว่าเขาคือคิงถือเหรียญ คิงถือเหรียญเขาเรียกว่าเป็นแบบราชาแห่งเงินเลยทุกคนนะคะ แล้วก็ประกบด้วยสี่เหรียญ เหมือนกับว่าณตอนเนี้ยเริ่มมี เริ่มมีการเงินที่ดีเข้ามาสำหรับคุณ คุณอาจจะได้รับส่วนแบ่งส่วนปันผลเงินปันผลเงิน เอ่อ ตกเบิกเงินค้างจ่ายเงินอะไรก็ตามเท่า เท่า เท่าที่เหมือนจะคิดได้เนาะ หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณอาจจะได้เงินส่วนแบ่งจากการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ ขายบ้านขายที่ดิน ตรงนี้นะ ถ้าใครทำอาชีพนายหน้าอยู่นะคะ คุณจะได้ค่านายหน้าภายในสัปดาห์นี้ แน่ๆ เนอะ แล้วก็อาชีพไหนล่ะที่แบบจะได้เงินเยอะๆ ก็อาจจะเป็นนักลงทุนก็ได้อะ ใครที่เทรด ใครที่เทรด ใครที่เป็นนักลงทุนหุ้นนะคะ เอ่อ สัปดาห์นี้อะกราฟของคุณอาจจะเป็นบวกก็ได้นะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่า งั้นฉันเทขายเลยแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้ก็ได้ หรือใครที่มีทองคำเก็บสะสมเอาไว้ แล้วรู้สึกว่า เอาละช่วงนี้แหละเนาะ คือหมายถึงว่าขายทองไปแล้วเอาเงินมาเก็บไว้กับตัวเองให้ ให้ ให้เยอะที่สุด อ่า จะรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นโดยรวมนะคะ ด้านการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยา หมอนิ้งมองว่าเรื่องการเงินน่ะดี ทีนี้พอการเงินดีแล้วการเงินจะ เอ่อ การงานจะดีไหม การงานค่อนข้างดีนะคะ เห็น เห็นเป็นคิงไม้กับ เอ่อ เจ็ดไม้ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ดูแล้วอ่ะมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะในเรื่องของการทำงานที่ ที่กว่าคุณจะผ่านมาได้ขนาดนี้ นะคะตรงนี้ระมัดระวังให้มาก เรื่องของการโดนหักหลังนะคะเรื่องของการจะลงทุนอะไรก็ตามในช่วงขณะนี้ อ่า ตรงเนี้ยหมอนิ้งมองว่ามันเป็นช่วงที่คุณกำลังคิด กำลังคิดกำลังวางไอ้กำลังวางแผนกำลัง คิดว่า อืมมีเงินละอย่างเงี้ยแล้วฉันจะพอที่จะเอาเงินมาต่อยอดอะไรได้บ้างหรือเปล่าฉันสามารถเอาเงินมาทำอะไรให้มันต่อเป็นเงินได้ไหม หมอนิ้งกำลังจะบอกว่าตอนนี้เอาจริงๆ สมมุตินะ ถ้าใครที่แบบเป็นนักธุรกิจคุณทำธุรกิจอยู่แล้วคุณทำของคุณต่อไปเรื่อยๆ ให้คุณรักษาฐานเดิมไปก่อนรักษาการทำงานเดิมๆไปก่อนเนาะแต่ก็อาจจะปรับเปลี่ยนกระบวนการวิธีการทำงานอะไรแบบบางอย่างบางขั้นบางบางตอนได้นะคะแต่ส่วนในเรื่องของการลงทุนหรือการติดต่อลูกค้าใหม่ๆช่วงนี้หมอนิ้งบอกเลยนะหยุดเอาไว้ก่อนนะคะ นะคะ partner ใหม่ๆคู่ค้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยพักไว้ก่อน นะคะเพราะว่ายังไม่ใช่โอกาสที่ดีนะตอนนี้เพราะฉะนั้นธุรกิจที่ดำเนินไปก็ดำเนินไปนะจ๊ะพ่อค้าแม่ขายที่ขายของอยู่นะตอนนี้รู้สึกว่าอุ๊ยของมันขายดีจังนะของมันเริ่มขายดีขึ้นแล้วก็หรือของที่คุณเอามาขายในตลาดนะตอนนี้มันแมสมากเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่คนต้องการต้องการเยอะเยอะแยะมากเลยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันขายดีในรอบสัปดาห์นี้แล้วกำลังคิดวางแผนว่าถ้างั้นสัปดาห์หน้าฉันจะฉันจะสต็อกเยอะให้มันมากกว่านี้อันนี้ก็ให้หยุดก่อน <laughs> นะจ๊ะ คือ เข้าใจไหมว่าสัปดาห์นี้คุณขายดีเพราะฉะนั้นคุณคุณควรที่จะขายของในสัปดาห์นี้ให้หมด แล้วคุณดูทิศทางปลายปลายสัปดาห์อีกทีหนึ่งช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะก็คือประมาณช่วงวันที่ยี่สิบกับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยา ให้คุณลองดูแนวโน้มอีกทีนึงเพราะมันนิ้งมองเห็น ถึงความผันผวนของตลาดเอ่ยการทำงานเอ่ยการเจรจาการติดต่อซื้อขายพูดคุยอะไรต่างๆนะคะมองเห็นความผันผวนในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นยังไม่ควรที่จะลงทุนทำอะไรเพิ่มส่วนในคนที่ทำงานนะคะคุณ ช่วงนี้คุณทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินบางคนเดือนนี้โบนัสออกบางคนเดือนนี้เงินพิเศษออกบางคนเดือนนี้คุณได้เงินพิเศษอ่ะบางคนคุณเดือนนี้คุณมีความโชคดี เออคุณมีความโชคดีใช้คำนี้นะแล้วแต่เลยว่าไม่รู้ว่าจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะอาจจะโชคดีเกี่ยวกับทั้งเรื่องการเงินหรือจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงานก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นถ้าสัปดาห์นี้มีการประมูลงานนะคะเอ่อหมอนิ้งว่าคุณจะประมูลได้ถ้าคุณกำลังลังลังเลอยู่ว่าฉันจะประมูลดีไหมฉันจะอะไรดีไหมนะคะแนะนำให้ให้ให้ร่วมให้เข้าร่วมในการประมูลงานนะคะหรือแม้กระทั่งสัปดาห์นี้น้องๆน้องๆนักศึกษาหลายๆคนอาจจะมีเรื่องของการสอบแข่งขันนะคะไม่ต้องกลัวจะเป็นลงสนามสอบจริงหรือจะเป็นแบบการยื่นรอบพอร์ตอะไรก็ตามนะคะ เอาเลยลูก เอาให้เต็มที่ลงไปเลย ไม่ต้อง ไม่ ไม่มีอะไรที่มันจะต้องน่ากลัว เพราะฉะนั้นมีเขาเปิดที่ไหนให้หนูไปยื่นในมหาลัยไหนที่ไหนบ้าง หนูยื่นไปให้หมดเลย มีสองที่ไปสองที่ มีสามที่ไปสามที่นะคะ มีสี่ที่ไปสี่ที่ไปให้มันครบเนาะ แล้ว เอ่อ หมอนิ้งเชื่อว่ามันจะมีสักที่สองที่ที่หนูหนูได้ติด ได้ ได้เข้ามหาลัยในรอบพอร์ตแน่ๆ เออ เพราะว่ายัง ก็ยังไม่เห็นในเรื่องของการสอบแข่งขันที่มันแบบเป็นกิจจลักษณะขนาดนั้น แต่ว่ามันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นรอบพอร์ตก็ได้ตรงเนี้ยเนาะ คือคล้ายๆกับว่าดู เอ่อ คณะกรรมการตรวจดูอะไรอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ของ ของ ของหนูๆอะเนาะ ทีนี้ เอ่อ ขาดใครอีก <laughs> อ่ะ คนตกงาน คนตกงานสัปดาห์นี้หางาน คุณจะได้งานทำ และคุณจะได้ เขาเรียกว่าบริษัทที่น่าเชื่อถือได้นะคะ เป็นบริษัทเก่าแก่ยาวนาน เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียง และคุณจะได้เข้าไปทำงานในตำแหน่งที่เหมาะสมกับคุณ และคุณจะได้เงินเดือนตามที่เหมาะสมกับคุณ อ่ะ อันนี้คือคำทำนาย พื้นดวงคร่าวๆนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับคนที่ดูผ่านช่องทางต่อต่อ เดี๋ยวหยุดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนคนที่ฟังผ่านช่องทางอื่น เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เราจะมาขยายความกันต่อนะจ๊ะ อาการเงินค่ะ แล้วก็การงานค่ะ ทำนายรวบเราจะได้ไวขึ้นมานิดนึงนะคะ ติดแฮงแมน ใครติดสินบน ใครไปบน ใครไปบนขอ นิดนึง อันนี้ อันนี้แบบ ใครที่เคยไปบนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ นะคะ บนเข้าทำงานไม่รู้ว่าบนอะไรไม่รู้แหละ สารพัดสารเพละ บน บนให้มีความโชคดี บนให้ได้งาน บนให้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกนะ ใครที่เคยบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น เจ้าพ่อ เจ้าแม่ แล้วก็พญางู งูใหญ่ พญานาค อ่ะ ไปคิดให้ออกนะคะ แล้วก็รีบไปแก้บนซะเด้อ เดี๋ยวจะเจ็บตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้การเงินเห็นไหม พอ พอมาในฐานของการเงินที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็ยังคงขึ้น สิบเหรียญอยู่นะคะ สิบเหรียญ สิบดาบ แต่ก็มีไม้แบบเหนื่อยๆ มีฟีลเหนื่อยๆ กับเรื่องการเงิน เห็นไหมบอกแล้วว่าที่คุณได้เงินตรงนี้มาน่ะ คุณเอาเก็บไว้ก่อน คุณยังไม่ต้องเอาไปลงทุนอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้ว อ่า ทำงานเป็นปกติ ใครค้าขายค้าขายปกติ ไม่ต้องคิดนะว่า เอ้ย สัปดาห์นี้ฉันขายของดี เสร็จแล้วสัปดาห์หน้าฉันจะต้องสต็อกของเพิ่ม มันอาจจะขายดีแค่สัปดาห์นี้ก็ได้ มันอาจจะเป็นกระแสแค่สัปดาห์นี้ก็ได้ มันอาจจะแมสแค่สัปดาห์นี้ก็ได้ เข้าใจไหม โอเคใช่ไหม เออ ทีนี้ในเรื่องของการทำงาน ระวังในบางคนมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการทำงาน เยอะ ใช้คำว่ารุนแรง คุณอาจจะโดนปลดออกจากการทำงาน คุณอาจจะแบบ เอ่ ได้ เขาเรียกว่าไงอะแต่เออคุณจะต้องชดใช้ค่าเสียหายที่มันเกี่ยวข้องกับค่าเสียหายเรื่องของการทำงาน อืม ดังนั้นนะคะ จะบอกตรงนี้นะทุกคน งานใครงานมัน ไม่มีการรับฝากงานใครมาทำทั้งนั้น สมมุตินะ เอา เอา เอาสมมุติเหตุการณ์ง่ายๆ คุณอาจจะเป็นพนักงานส่งของ มีเพื่อนคนหนึ่งฝาก เฮ้ย เดี๋ยวมึงผ่านตรงนั้นใช่ไหม เออ ฝากเอานี้ไปส่งให้กูหน่อย โดยที่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้เข้าระบบ แต่มัน แต่ยังไงอะ ด้วยความเป็นเพื่อนกันคือคุณก็รับฝากไปด้วยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งไอ้ของในนั้นน่ะเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นอะไรแล้ว เอาตรงๆความซวยจะมาตกกับคุณนะคะ ความซวยจะมาตกกับคุณนะคะ ทีนี้การทำงาน เอ่อ กับบริษัทต่างชาติ อ่า ถ้าสมมติอย่างใครหางานอยู่ใช่ไหม สัปดาห์นี้วันนี้บอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้งานอยู่แล้ว โดยเฉพาะใน เอ่อ บริษัทที่เป็นชาวต่างชาติบริหาร หรือเป็นบริษัทของชาวต่างชาติกึ่งๆคนไทยก็ได้นะคะ อันนี้คุณจะ คุณจะสามารถทำงานได้ค่อนข้างโอเคเลย และในบางคนมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะ สัปดาห์นี้ บางคนมี บางคนมีแพลนไว้แล้วแหละว่าจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ บางคนจะเดินทางไปท่องเที่ยว บางคนจะเดินทางไปติดต่อประสานงานในเรื่องของการทำงาน บางคนจะเดินทางเพื่อไปทำงาน เออ เนี่ย ใครที่ทำวีซ่าพาสปอร์ตเอาไว้แล้ว ในส่วนที่จะไปทำงานในต่างประเทศ หมอนิ้งว่าสัปดาห์นี้คุณน่าจะมีข่าวดีนะคะ แล้วก็น่าจะได้กำหนดการเดินทาง หรือไม่แน่จริงๆมีข่าวดีมาจากสัปดาห์ก่อนแล้ว และสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณได้เดินทางแล้ว เนอะ แต่ แต่เห็นตรงเนี้ยก็ยังคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เดินทาง แต่อาจจะมีข่าวดีมาก็ได้ว่าจะได้เดินทาง แต่ว่า เอ่อ วันเวลาในการเดินทางเนี่ย เดี๋ยวรอฟังอีกทีนึงด้วยสถานการณ์ต่างๆนะตอนนี้นะคะ แต่ใดๆเลยคุณได้ไปแน่ๆเนาะ แต่ถ้าเป็นบางคนที่เหมือนไปดูงานกับบริษัทอะ แป๊บๆอะ สองวันสามวันแบบไม่ไกลมากอะไรเงี้ย ในเรื่องของการเดินทางนะ คุณก็จะได้ไปตามกำหนดการนะคะ อันนี้ขาดใครทำไมอะ ไม่น่าขาด เพราะว่า เพราะว่าหลักๆอะพูดตั้งแต่ตอน เอ่อ พื้น พื้นดวงสิบใบแล้วเนาะ ทีนี้เรามา มาดูความรักกัน ความรักค่ะ เอาคนมีคู่ก่อนเหมือนเดิมนะคะ ความรักคนมีคู่ช่วงนี้เหมือนว่า โอเค ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้หวานอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้ ไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยซ้ำ แต่ถามว่ามีปัญหาไหม ไม่ ไม่ ไม่เลย เพราะว่าคือตอนนี้งานแฮปปี้ เงินแฮปปี้ มันเลยทำให้ความรักรู้สึกว่ามันโอเค ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะคะ ส่วนคนโสด คนโสดในสัปดาห์นี้เหมือนจะ เหมือนจะเริ่มมีความรัก อ่ะ เหมือนคุณอาจจะเริ่มมีความสนใจใคร แล้วแหละ อืม เริ่มมีความรักแล้ว เริ่มที่แบบ อืม คนนี้ก็ดีนะ อะไรคนนี้ที่เข้ามาคุย ก็รู้สึกว่าเขาก็โอเค เขาดีนะ หน้าที่การงานเขาก็ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แอบมีความลังเลเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค อันนี้คือจบนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์ ก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรางดดราม่านะจ๊ะทุกคน อันนี้มันคือไพ่โดยรวมนะคะ เออ หมอนิ้งแค่ทำนายโดยรวมนะคะ เพื่อ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นแหละ เท่านั้นเองนะคะ งดดราม่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ